สวัสดีครับ มาพบกับเกม minecraft นะครับ กับผมปอนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในแมปที่มีชื่อว่าอภินิหารทองคำ อันนี้อภินิหารชุดทองคำนะฮะ กฎในการเล่นนะฮะ คือ หนึ่ง ห้ามขี้โกงใดๆทั้งสิ้น สอง ห้ามเสกของ สาม ห้ามทุบของอย่างอื่น สี่ ห้ามเกรียน ห้า กูคิดไม่ออกละ งงเลย แต่กูทุบไปแล้ว แล้วมันต้อง แล้วมันไม่ให้ เอ้ย แล้วมันไม่ มันทิ้งโจทย์ให้เรางงอ่ะ มันทิ้ง มันยังไงอ่ะ อ่ะ เผื่อเราตายอ่ะ ใส่ชุดก่อน ลุยเลย โกโก้โก้ เฮ้ย เดี๋ยว มันยังมีให้อ่าน โน้ต โน้ตของมันนะฮะ ในวันหนึ่งฉันได้ค้นพบกับสมุดเล่มหนึ่ง ได้บอกว่ามีชุดเกราะในตำนานทั้งห้าชุด ฉันได้ทำการเดินทางไปหาชุดทั้งห้าและฉันก็ได้เจอชายคนหนึ่ง เขาช้า เอ้ย เขาได้บอกว่า เจ้าต้องผ่านด่านการทดลองของฉันให้ได้เจ้าถึงจะได้ เอามันมา แต่ละด่านแต่ละด่านจะมีชุดในตำนานทั้งหมด และถ้าเจ้าผ่านด่านสี่ด่านและเจ้าจะได้พบกับ พีระมิดแห่งน้ำ และนั่นแหละ คือด่านที่ห้า ปลอเล่นได้เฉพาะ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดศูนย์ และ หนึ่งจุดหนึ่ง และขอให้สนุกกับแมปนี้นะครับ อี ห้ามลืม กดไลค์นะ โอเค ลุยเลย เดนเกอร์คีเปอร์ คืออะไรวะ เชง อะไรเนี่ย เซฟ ยูวินคีเปอร์ ยังไงวะเนี่ย งงนะ เซฟ เซฟโอ้ นอนก่อนนะฮะ เพื่อเซฟ อ่า โอเค เฮ้ย หรือว่าเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มันต้องเอาชุดไหมครบหรือเปล่า เฮ้ย ใส่ชุดลายดีกว่า มันได้ทำอะไรวะเนี่ย ทิ้งโจทย์ให้เราอีกละ หรือว่า อย่าเพิ่งดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ยงงงั้นเนี่ย แป๊บหนึ่งนะฮะ หรือว่ามันให้ขุด โอ้ ไม่ใช่ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ห้ามเทของห้ามทุบของอย่างอื่น เขาบอกห้าม อ่ะ ทุบขนแกะได้แล้วกัน เอ้ย สบายเลย เออ ฝากของก่อน ฝากของ ฝากของ อืม ไป อืม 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 โอ้ย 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 ช่วยด้วยฮะ โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย เลือด เลือด เลือดหน่อย โอเค แม่งทันเฉย เฉยเลย เก็บให้หมด เก็บแม่งให้หมด เนี่ย หรือว่ามันให้เผาเนื้อดิบ เอ้า งงเลยฮะ โอ้ย ทำไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ย อ๋อ สงสัย สักครู่ฮะ เซิร์ฟเวอร์ได้เปิด monster มาเนี่ย เปิดนี่หว่า มันงงนะ งงนะเนี่ย เข้าใจไหมว่างง ชิง เราไม่เปลืองครับ เรามีตั้งสี่อัน แมปนี้มันชวนงงนะฮะ เห็นว่าแมปง่ายดี ดูในรูปนะฮะ คิดว่ามันง่ายก็เลยลองเล่นดูนะฮะ ก็โกงไปนิดๆนะฮะ อ๋อไม่นิดละ โกงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะ อ่า เอาทางนี้ ขวาร้าย เอ้ย ขวาร้าย ซ้ายดี ซ้ายดีกว่า ฮึเดินเอาดีกว่า นั่นไง ขวาร้ายซ้ายดีว่าแล้ว เอาคืออะไรเนาะ อืม มองละ อืม มองละ มองหน้าหรอ มองหน้าหรอ หรือมันในชายชีวิต อ้อ ลืมใส่ ไม่มีประโยชน์ รองเท้าไอ้เหี้ย เจ็ดเค แม่งเต็ม เฮ้ย เดี๋ยว ปุ่มมันจะไหน เดี๋ยวเรียกลายของใหม่ สักครู่เอาลบห้าร้อยไอ้เหี้ย เสร็จลบห้าพัน นอน เพื่อเซฟนะฮะ รีบไปนะฮะ ทางเข้าใช่หรือไม่ ว้าว โอ้ย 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 มัน มันจะให้ทำอะไรวะเนี่ย หรือว่ามันให้ฆ่าคนให้หมด